สวัสดีครับ อันนี้เรามา กลับมา ฟังการบรรยายนะครับ เราพูดละว่าสถานีเรดาร์ของกรมอุตุและสถานีเรดาร์ของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะครับ เราจะพบว่า ข้อมูลเรดาร์นะครับ มัน มีข้อมูลให้ใช้หลายสถานีใช่ไหมครับ แล้วถ้าหากนิสิตเนี่ยสามารถใช้ได้ จัดการข้อมูลเหล่านี้ได้นะครับ นิสิตก็สามารถที่จะ นำข้อมูลเหล่านี้นะมาใช้ประโยชน์ ในงานวิจัยนะครับและการศึกษาได้ ก็มีโอกาสนะครับที่จะได้เข้าไปทำงานในหน่วยงานเหล่านี้ หรือหน่วยงานที่ใช้ข้อมูลจากเราจาก หน่วยงานทั้งสองแห่งนี้นะครับรวมถึงหน่วยงานของ รวมถึงเรดาร์ของกทมใช่ไหมครับ ซึ่งสามารถที่จะเอามาเชื่อมโยงทางด้าน Remote Sensing และ จี ไอ เอส ได้นะครับ หรือผู้สนใจนะครับที่ไม่ใช่นักภูมิศาสตร์ก็จะเป็นทางด้าน Earth Science หรือทางด้านปฐพีทางด้านสิ่งแวดล้อมได้หมดเลยนะครับหรือวิศวกรรม นะ ได้ใช้ได้หมดนะก็สามารถที่จะ ใช้ข้อมูลเหล่านี้นะแต่ประเทศไทยยังมีผู้ใช้น้อยแต่ผมคิดว่าอีกไม่ กี่ปีข้างหน้าเนี่ยจะมีผู้ใช้งานเหล่านี้เยอะขึ้นนะครับใช้งานได้ ใช้งานจริงๆเนี่ยได้เยอะขึ้นนะครับ โอเค ทีนี้ข้อมูลนะครับเนื่องจากว่าข้อมูลในประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีการเผยแพร่ คือยังหมายความว่ายังไง คำว่าไม่มีการเผยแพร่ของผมเนี่ยหมายความว่า ยังไม่มีการให้ดาวน์โหลดข้อมูลฟรี ข้อมูลดิบฟรีนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูความหมายของผมนะ เราลองมาดูต่างประเทศที่เขาเป็นผู้นำระบบเรดาร์นะ จะด้วยเหตุผลอย่างไรก็ตามนะครับแต่ว่าข้อมูล ในอเมริกาเนี่ย นะเขามีความเชื่อว่าถ้าปล่อยข้อมูลเหล่านี้ไปแล้วจะทำให้ เกิด ผู้ใช้งานใหม่ๆขึ้นมาเกิดไอเดียใหม่ๆขึ้นมาได้อัลกอริทึมใหม่ๆขึ้นมาได้คนทรัพยากรใหม่ๆขึ้นมา ที่มีคุณค่านะ คนนะครับมีคุณค่า คนสามารถที่จะ สร้างอะไรได้ถ้าเราสาสามารถสร้างบุคลากร หรือว่าเยาวชนขึ้นมาได้นะอันเนี้ย เราจะทำให้มีการผลักดันเทคโนโลยี ไปข้างหน้าได้อีกนะครับลองดูข้อมูลของแหล่งดาวน์โหลดเรดาร์ของ NEXRAD นะที่ผมพูดมามีการตีพิมพ์ในวารสารในระดับ Scopus หรือ Web of Science หมดนะเนื่องจากผมเป็นนักวิจัยนะผมก็อ่านข้อมูลเหล่านี้อ่าน พวกนี้เยอะแล้วก็มั่นใจนะครับว่า ของที่เขาทำเนี่ยมันเป็นประโยชน์มากๆนะครับต่อต่อประเทศชาติต่อโลกเลยแหละอันนี้คือ Next Next Generation Weather Radar นะครับ ตรงนี้ก็คือเขาบอกว่ามี หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับกว่า สถานีเนี่ยที่เป็น S band นะก็ jointly operated by เอ็น ดับเบิลยู เอส นะครับหน่วยงานการเฝ้าระวังสภาพให้บริการทางด้านอากาศของประเทศเนี่ยก็ เราๆว่าเป็นกรมอุตุนิยมวิทยาของเขานะแต่เขาก็มีโครงสร้างที่ไม่เหมือนเรานะ มีงานวิจัยอะไรที่ซับซ้อนแต่ละหน่วยงานเข้าไปอีก โอเคเขาก็ provide นะครับข้อมูล ให้ข้อมูลมาใช้ในเลเวลสอง กับเลเวลสามนี่ ถ้าเลเวลหนึ่งเนี่ยเป็นข้อมูลดิบเลยที่ยังไม่ process อะไรเลเวลสองคืออะไร เลเวลสองก็คือข้อมูล แบบปริมาตรหรือ volume scan ก็คือมีการสแกนหลายมุมยกนะครับ อ่าคิดนะครับว่าเขาเอาให้เลย แล้วมันดาวน์โหลดได้จริงๆนะ อ่าถ้าเราเข้าไปในเว็บเนี่ย เนี่ยกดเว็บนี้เข้าไปนะครับ ก็จะสามารถที่จะ ดาวน์โหลดได้ แล้วมี channel ที่จะดาวน์โหลดได้หลายช่องทางมาก นะครับ ไม่เพียงแต่ช่องทางที่ทางหน่วยงานเขาสร้างขึ้น ทั้งนี้เขายังเอาไปให้พวกระบบคลาวด์นะครับใน Amazon Amazon เนี่ยเป็นของเอกชนนะ ก็ให้ ให้ข้อมูลพวกนี้สามารถดึงจากระบบคลาวด์ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอันนี้ให้ดูนะ ตรงนี้ เมื่อ เมื่อเราเปิดเข้ามาเนี่ย เออ เอาตรงนี้แล้วกัน เปิดหลายแท็บมากนะครับ อ่า เดี๋ยวเนี่ยผม copy ตรงนั้นนิสิตก็ถ้าเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นชื่อของหน่วยงานเขานะ ก็คือ National Center for Environmental Information นะครับสังกัดอยู่ใน NOAA นะแต่เป็นหน่วยงานย่อยของเขา ซึ่งดูแลในเรื่องของ เรดาร์นะครับ เรดาร์หนึ่งร้อยหกสิบ ตัวเนี่ยนะเราสามารถที่จะ เข้าไปดูตรงนี้ได้นะ ข้อมูลที่เขาให้เนี่ยก็คือ NEXRAD NEXRAD Level สอง Base Data กับ NEXRAD Level สาม Product นะถ้า Level สองเนี่ยโอเค เป็นข้อมูล ค่าการสะท้อนข้อมูล มี radiant velocity อันนี้เดี๋ยวเราจะพูดต่อไป spectral width อันนี้เป็นข้อมูล เชิงปริมาณนะครับ เชิงปริมาณ ซึ่งถ้าเป็นข้อมูล ถ้าเป็นเรดาร์สมัยก่อนก็เป็น Doppler เรดาร์ผมพูดสมัยก่อนนะ แต่ปัจจุบันเนี่ยนอกจากตรวจ Doppler ได้แล้วยังตรวจพวกหลายๆ polarization ข้อมูล polarization ที่ได้ อย่างเช่น ข้อมูลพวก differential reflectivity นะ อันนี้ผมจะบรรยายไว้ในเล่ม หนังสือของผมนะครับเรดาร์ตรวจอากาศทางอุตุนิยมวิทยา นะก็คือหนังสือตัวนี้นะครับ ก็จะมีบทที่ บท ที่ หก ที่ เจ็ด นะครับ จะพูดถึงเรื่อง ลักษณะของ differential reflectivity นะ correlation coefficient นะ differential phase อันเนี้ยเป็นเหมือนกับแบนเสริมเข้ามานะครับ ที่จะทำให้สามารถวิเคราะห์โครงสร้าง ของกลุ่มฝน โครงสร้างของอากาศได้ ละเอียดขึ้นนะครับ ไม่ได้ใช้ค่าการสะท้อน reflectivity อย่างเดียวละ นะครับ อันนี้เป็นเรดาร์สมัยใหม่ นอกจากนั้นจะมี phased array อีกอะไรอย่างนี้ อย่างนี้นะฮะ อันเนี้ยเป็นข้อมูลที่เขาเอาให้เลย แล้วก็มีหลายมุมยกนะครับ แล้วก็ เลเวลสาม อันนี้อีกอันหนึ่งก็คือเป็นพวก Product ต่างๆ ข้อมูล Product แต่ข้อมูลตรงเนี้ย อันเนี้ยเหมาะกับพวกการเรียนรู้ การวิจัย การศึกษา การวิเคราะห์นะครับ ของทางด้านบรรยากาศอุตุนิยมวิทยา มีนักภูมิศาสตร์เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับ มี จี ไอ เอส ก็ไปเกี่ยวข้อง มี Web Map มี Remote Sensing เข้าไปเกี่ยวข้อง ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ตรงนี้สามารถที่จะ นำไปต่อยอด อย่างเช่นคนที่สนใจอยู่ประเทศไทยก็สามารถดาวน์โหลดข้อมูลตรงนี้มา แล้วก็หาความสัมพันธ์กับดาวเทียม ที อาร์ เอ็ม หรือ จี พี เอ็ม ได้ ซึ่ง อาจจะดูในเรื่องของลูกเห็บนะ ซึ่งผมทำงานวิจัยของสกสว หรือสกวเก่าเนี่ยนะเป็น ได้รับทุนนักวิจัย พัฒนาศักยภาพอาจารย์รุ่นใหม่นะ ผมก็ทำเรื่องลูกเห็บนะครับ แต่แต่เราก็ทำงานกับเจ้าหน้าที่ในกรมอุตุนะ แต่นี้ ถ้าเราจะขยับหมายถึงว่าผมจะขยับไปศึกษาของอเมริกา อันเนี้ยก็ได้นะครับ เราก็ดาวน์โหลดมา ถามว่าแล้วอเมริกาก็จะได้ก็จะเก่งขึ้นสิ มันก็ไม่ใช่นะครับ องค์ความรู้ที่ได้คือองค์ความรู้สากล นะ ถ้าเราสามารถทำตรงนั้นได้ ซึ่งข้อมูลเขาตรงนี้มาตรฐานนะครับ เราก็จะสามารถที่จะมาศึกษาที่ไหนก็ได้ในโลกนะครับ ซึ่งนักภูมิศาสตร์ไม่จำเป็นจะต้องศึกษาในไทยอย่างเดียว ศึกษาในที่อื่นก็ได้นะครับ ในเขตร้อนประเทศอื่นก็ได้ อันเนี้ยมันเปิดกว้างมากเลยนะครับสำหรับ การพัฒนาบุคลากร เดี๋ยวอลองเข้าไปดูนะครับว่า ตรงนี้ NEXRAD Inventory ในส่วนนี้นะ เมื่อกี้กดตรงนี้นะครับ NEXRAD Inventory NEXRAD Inventory เนี่ย พอเข้าไปตรงนี้นะเราจะพบว่า มันจะมีให้เราเลือก สถานีเยอะมากนะครับร้อยกว่าสถานีเนี่ย ว่าเราจะเลือกสถานีไหน นะ หรือว่าจะเลือกจากไฟล์ที่เก็บไว้ก็ได้ archive หรือว่าเลือกจาก city country เขาจะแบ่งขอบเขตการปกครองของเขานะ country city อะไรหรือ zip code นะรหัสไปรษณีย์นี่ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเลือกตามชื่ออของสถานีก็ได้นะครับ แล้วแต่เรา นะโอเคเราลองเปิดตรงนี้เลือกแบบแมปตรงนี้ดูนะครับ มันก็จะให้เป็นลักษณะของแผนที่ตรงนี้แต่阿拉สกาตรงนี้นะครับฮาวาย อันนี้ South South Korea ก็ได้นะครับโอ้เราสามารถที่จะโหลด South Korea ปัวโตริโกก็ได้ กวมนี่ก็ได้เราศึกษาฝนในเขตเกาะอ่าฝนในเขตร้อนฮาวายเนี่ยเราก็ได้ เราสามารถเปรียบเทียบกับดาวเทียมอื่นๆได้นะหรือว่า ศึกษาลักษณะของพายุนะที่เด่นๆนะที่มีเหตุ ทีนี้พอเรากดนี้เข้าไป กดตรงนี้เข้าไปนะครับอลองลองเลือกนะครับ เลือกสักสถานีหนึ่งเอาตรงนี้แล้วกันอ่ะ นี่ เราก็ จะมีหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้ว ให้เราเลือกว่าเราจะเลือกข้อมูลชนิดไหน ถ้าเราเลือกข้อมูลเลเวลสองอ่าเลเวลสองนี่บอกแล้ว ว่ามันประกอบไปด้วยอะไรใช่ไหมครับ เราเลือกเลเวลสองตรงนี้เป็นข้อมูล เราเลือกเดือนนะครับ เดือนที่สนใจสมมุติเอา เอาเดือน เดือนเจ็ดเนาะกรกฎาแล้วก็เอาวัน แล้วก็เอาปี อ่าปีใหม่ๆนะอ่ะอันนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ ทำตรงนี้ได้ กด create graph เมื่อกี้นะครับ create graph เออกด create graph แล้วมันก็จะขึ้นมาหน้าตาลักษณะเนี้ย เป็น level สอง base data นะครับ อันนี้เราสามารถดาวน์โหลดข้อมูลพวกนี้ขึ้นมาได้ ก็คือสีแดงๆเนี่ยคืออะไร อันนี้ข้างล่างเป็นเวลานะครับ ศูนย์ ศูนย์ ก็คือเที่ยงคืน เที่ยงคืนจนถึงเที่ยงคืนอีกวันหนึ่ง แล้วก็ไอ้เส้นๆเนี่ยคืออะไร เส้นๆเนี่ยหนึ่งเส้นแทนหนึ่ง ช่วงเวลาของการ ของการสแกนนั้นๆนะครับ ซึ่งเขาโดยปกติจะประมาณ ห้า นาทีในการสแกน ก็คือสีสีแดงๆ หมายความว่า precipitation mode ก็คือเป็นโหมดในการตรวจวัด แบบ ตรวจวัดฝนนะครับ โหมดอีกโหมดหนึ่งเป็นแบบ clear air คืออากาศโล่งนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นสีเขียวแสดงว่า maintenance ก็คือมันยังซ่อมแซมอยู่นะครับถ้าเป็นสีดำๆขีดสีดำเนี่ยแสดงว่า unknown mode ก็คือไม่รู้ว่าทำอะไรโหมดอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่า precipitation mode เนี่ยคือโหมดที่เราสนใจ เราสามารถที่จะ order data หรือว่า direct download ได้เลย ถ้าถ้าเขามีข้อมูลนะ โอเค เราสามารถกดช่วงเวลานะครับ สมมติ ศูนย์ ศูนย์ จนถึง จนถึง ศูนย์ สอง อะไรเงี้ย แล้วเราก็ direct download direct download ปุ๊บเนี่ย ตรงเนี้ย ไอ้พวกเนี้ยจะเป็น list เลย list ข้อมูลนะครับ ว่าเมื่อกี้ผลตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงสองนาฬิกาใช่ไหมครับ ก็เขาก็จะให้อย่างนี้ออกมานะครับ สามารถใช้อันนี้อีกเครื่องมือนึงนะครับ Weather and Climate Toolkit อันนี้อีกเครื่องมือหนึ่งที่ผมเคยใช้ใช้อยู่นะครับในการแปลงข้อมูล ยู เอฟ ไฟล์ไปเป็น Shape File เพื่อที่จะเอาเข้าสู่ คิว จี เอส ก่อนที่จะใช้ Python ในการ ประมวลผล ซึ่งเป็น Python ที่ผมคิดขึ้นมาในโค้ดของการประมวลผลข้อมูลเรดาร์นะ อันนี้ก็อีกเครื่องมือหนึ่งที่สามารถที่จะจัดการได้นะแต่ทีนี้เราสามารถดาวน์โหลดได้ นะครับดาวน์โหลดพวกนี้ออกมาได้ อพอเรากด กดดาวน์โหลดนะครับ กดดาวน์โหลดเนี่ยมันก็จะดาวน์โหลดตรงนี้นี่ ทีนี้หมายความว่ายังไง เราสามารถดาวน์โหลดข้อมูลเหล่านี้ มาใช้งานได้ ซึ่งเป็น volume file นะครับ volume file ตรงนี้นะ volume file จะประมาณสี่เมกนะครับ ไอ้ volume file ตรงเนี้ย มันให้อะไรเรา นะครับ มันสามารถนำมาเปิดอย่างนี้ได้ครับ เปิดมุมยกเนี่ยเขาจะมีหลายมุมยกมากนะครับ ของเรามีสี่มุมยกใช่ไหมครับ ของกรมอุตุ ซึ่งก็เพียงพอในการตรวจอากาศนะครับในประเทศไทยณเวลานี้นะครับตามศักยภาพที่เรามี แต่เนี้ยของอเมริกาคือเขาผลิตเรดาร์ไง ผลิตเรดาร์ขึ้นมา ผลิตได้เอง แต่เราไปแต่ประเทศไทยเนี่ยเราต้องไปซื้อเขา ฉะนั้น เราก็มีข้อจำกัดในเรื่องฮาร์ดแวร์เรื่องอะไรเรื่องอะไรเงี้ย แต่ของเขามีวิศวกร นะครับ พวกเนี้ยมันผลิตมันมันก่อร่างสร้างตัวมาจากพวก เอ็ม ไอ ที พวกเนี้ยนะ ก็มีส่วนหนึ่งแล้วก็จากแคนาดา โอเคเราก็จะได้ข้อมูลอย่างเงี้ยมาวิเคราะห์นะครับ มาวิเคราะห์โครงสร้างของฝน เดี๋ยวผมจะพูดใน lab อีกทีนะครับ นี้ก็เป็นสถานีหนึ่ง ในอย่างเนี้ยเราสามารถที่จะ อันนี้เป็นข้อมูล อันนี้เป็นรหัสใช่ครับ รหัสสถานี เค ดี วี เอ็น เนี่ย เป็นสถานีหนึ่งใน หนึ่งร้อยหกสิบ สถานี ซึ่งข้อมูลแต่ละช่วงเวลาเนี่ย อันเนี้ยคือผมดาวน์โหลดมานะครับ เราก็จะได้ข้อมูลอย่างเงี้ยมาเล่น ซึ่งข้อมูลอย่างเงี้ย โอเค ในโปรแกรม IDV เป็นโปรแกรมที่ visualization ก็คือเอามาดูแล้วก็มาวิเคราะห์ นะครับ แต่ท่านี้ถ้าเราจะเข้าไปจัดการข้อมูลเนี่ย เราจะต้องมีการเขียนโปรแกรมเข้าไป ในเรื่องของการจัดการเลยนะ แต่ถ้าเป็นนักวิเคราะห์อุตุนิยมวิทยาก็จะวิเคราะห์ข้อมูลตามสภาพที่เห็นนะ แล้วก็ร่วมกับข้อมูล การตรวจอากาศ ตัวแปรอื่นๆร่วมด้วยนะครับ เพื่อที่จะทำการ forecast ใน พื้นที่ที่เขาสนใจนะครับ โอเค อันนี้คืออันหนึ่งแล้วก็จะมีในเรื่องของ อืม อันนี้ก็อีกสถานีหนึ่งนะครับที่ผมไปดู มีระบบคลาวด์นะครับ มีระบบคลาวด์นั่นก็คืออ่าเมื่อกลับไปดู ไหนนี่เดี๋ยวผมขอเปิดตรงนี้นิดนึงนะ ตรงนี้นะครับแหล่งดาวน์โหลดเดี๋ยวสไลด์นี้จะเอาไว้ให้ใต้ ใต้ description นะครับของ YouTube นะครับพวกสไลด์พวกข้อมูลที่จะใช้อะไรพวกนี้เดี๋ยวจะอัปโหลดให้หมด ทำเป็นลิงก์ไว้ใน Google Drive นะครับ นี่เหมือนที่เราบอกขั้นตอนแล้วก็เราก็ต้องบอกว่าเออ เราจะเอาช่วงเวลาไหนนะครับผลิตภัณฑ์แบบไหนนะแล้วจะมีอีกอันนึงก็คือเป็นแหล่งข้อมูลที่ ในส่วนของ Cloud Amazon นะครับ Cloud Amazon หน้านี้นะ Cloud Amazon Cloud Amazon เนี่ยอันนี้ผมทำลิงก์ไว้ Copy ตรงนี้ได้นะครับนิสิตก็ Copy มาก็ มันก็จะเปิดหน้านี้มาเนี่ย เนี่ย นี่หน้านี้มาแล้วก็สามารถเลือกปีเลือกอะไรได้นะครับ เลือกปีที่ต้องการเลือกเดือนที่ต้องการเลือกสถานีที่ต้องการ เลือกวันเวลาที่ต้องการแต่อันนี้เป็นชื่อรหัสสถานีไอ้รหัสสถานีก็คือ คืออะไรคือคือไอ้ตรงก่อนหน้าเนี่ยคือตรงเนี้ยนะรหัสสถานี select site เนี่ยอลาบามาอะไรพวกเนี้ยถ้าเรารู้นะ จะรู้ได้ กดตรงนี้ NEXRAD inventory เดี๋ยวอีกทีนะ มันจะมีให้เลือกนะครับมีให้เลือกว่า จะเอาแบบชื่อสถานีเอาแบบ แผนกดจากแผนที่หรือกดจากชื่อสถานีอันเนี้ยได้หมดนะครับ นี่ก็คือแหล่งข้อมูลนะครับซึ่งเราสามารถดาวน์โหลดแล้วเราสามารถนำมาเปิดในโปรแกรม IDV ได้ นะโปรแกรม IDV โอเคทีนี้โปรแกรม IDV นะครับถ้านิสิต สนใจโปรแกรมนี้โปรแกรม IDV คือโปรแกรมนี้นะครับเปิดมามันก็เหมือนโปรแกรม จี เอส นี่แหละนะครับเราสามารถเปิดมาดูวิเคราะห์อะไรได้ แต่อันนี้เป็นโปรแกรมที่จัดการเกี่ยวกับ raster นะ นะครับทางด้านอุตุนิยมวิทยา ทีนี้เราสามารถ เข้าไปดาวน์โหลดได้นะครับดาวน์โหลดข้อมูล IDV ซอฟต์แวร์ IDV แล้วก็บอก IDV NOAA ตรงนี้นะครับ IDV NOAA แล้วก็กดเข้าไปปั๊บ พิมพ์ IDV NOAA มันชื่อ Integrate Data Viewer ตรงนี้แล้วก็กด มันก็ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับกดดาวน์โหลดเข้าไป อ่ะดาวน์โหลด เออ เอาอันแรกก่อนตรงนี้ IDV Viewer ตรงนี้นะครับแล้วเราก็ดูปุ๊บ ในเนี้ยมันก็จะมีการอธิบาย ว่า มีตัวอย่างนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีคล้ายๆกับวิดีโอเนี่ย IDV YouTube Channel นะฮะ สามารถที่จะเข้าไปเรียนว่า IDV เนี่ยใช้งานยังไงได้นะแต่แต่เดี๋ยวผมจะมี lab อย่าง ง่ายนะครับในการเปิดข้อมูลเรดาร์ นะ การเปิดข้อมูลเรดาร์ซึ่ง IDV เนี่ยผมก็ใช้ซอฟต์แวร์นี่แหละในการ ทำภาพในเล่มหนังสือของผมนะครับเรดาร์ตรวจอากาศทางอุตุนิยมวิทยานะครับหนังสือตัวนี้นะครับ ซึ่งมีทั้ง รูปแบบหนังสือและแบบ อีบุ๊กนะครับรูปแบบหนังสือเนี่ยพันเล่มนะ อีบุ๊กเนี่ยก็ราคามันจะต่ำกว่านี้นะครับเดี๋ยวเขาจะทำเว็บให้ใหม่ในส่วนของ อีบุ๊กนะครับก็เข้ามาจากลิงก์ ตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้ IDV คือตรงนี้ แล้วเราสามารถดาวน์โหลด IDV IDV ดาวน์โหลดตรงนี้ IDV หกจุดศูนย์ นะครับกดดาวน์โหลด IDV หกจุดศูนย์ แล้วก็ กดเข้าไปตรงนี้นะ กดเข้าไปตรงนี้แล้วก็จะมี เราก็เลือกถ้าใช้ Windows อย่างผมใช้ Windows ผมก็เป็น Windows หกสิบสี่ บิตกดตรงนี้ exe แล้วก็ ก็ install อย่างง่ายนะครับก็คลิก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  next ไปแล้วก็ accept นะครับข้อ read me อะไรของเขาไปนะครับ หรือถ้าใครจะเป็นใน Linux ก็แล้วแต่นะครับหรือถ้าใครใช้พวก Macintosh ก็โหลดไปให้เหมาะสมกับของตัวเองนะ แล้วเราก็จะสามารถที่จะใช้งาน นะครับ IDV ตรงนี้ได้ โอเค นะครับในส่วนส่วนนี้ ส่วนข้อมูลนะครับเราได้พูดถึงข้อมูลที่สามารถดาวน์โหลดแล้วก็มาศึกษาแล้วก็สามารถที่จะสร้างอัลกอริทึมขึ้นมาได้หรือว่าศึกษาปรากฏการณ์ได้ แล้วก็ถ้าเป็นในระดับปริญญาโทหรือปริญญาเอกเนี่ย ถ้าเราศึกษาพวกนี้ ถ้าเรา แล้วเราตีพิมพ์แล้วเราสามารถที่จะเอาผลงานของเราเนี่ย สมัครเข้าเรียนต่อในมหาลัยต่างประเทศได้หรืออาจจะไปอเมริกา อาจจะไปเป็นนักวิจัยที่นู่นได้นะครับอันนี้คือช่องทางที่เราเปิดหรือ เราเมื่อเรามี skill ตรงนี้เข้มแข็งเราสามารถที่จะทำงานให้กรมอุตุนิยมวิทยาของเรา ทำงานให้กรมฝนหลวงและการบินเกษตรหรือทำงานให้สถาบัน ทรัพยากรน้ำนะครับ หรือทำงานให้กรมชลนะกรมชลก็มีเรดาร์นะครับอยู่ที่เพชรบูรณ์นะนะเรดาร์นะครับเขาติดตั้งละหลายๆหน่วยงานประเทศไทยเริ่มมีเยอะขึ้นเยอะขึ้นแต่คนใช้ข้อมูลจริงๆที่จะเอามาวิเคราะห์นะครับจริงๆเนี่ย ยังขาดแคลนอย่างมากนะครับอันนี้ก็คือ disrupt disruption อย่างหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ จะอธิบายต่อไปนะครับในส่วนนี้เราก็ดาวน์โหลดข้อมูล NEXRAD ได้นะครับ แล้วต่อไปเราจะพูดถึงเรื่องหลักการทั่วไปของเรดาร์ตรวจอากาศนะครับ ก็เราจะพูดถึงหลักการการตรวจวัดชนิดของข้อมูลชนิดของการสแกนนะครับ ข้อมูล reflectivity ข้อมูล radiant velocity อย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ไปพูดถึงในเรื่องของการประยุกต์ใช้ ข้อมูลนะครับในตอนท้ายๆโอเคครับจบแค่นี้ก่อนนะครับคลิปเดี๋ยว เจอกันในคลิปหน้า